หลังจากที่มีคลิปสนทนาระหว่างนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนที่มีการแชร์ออกมาผ่านโลกออนไลน์ ล่าสุดมีคนออกมาเคลื่อนไหวเพื่อไปแจ้งความเอาผิดกับสมเด็จฮุนเซนแล้วนะครับคุณผู้ชมพาไปดูเนี่ยฮะมาแล้วนี่เป็นอีกหนึ่งคดีครับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ไปยื่นหนังสือแล้วแล้วก็จะเอาผิดกับสมเด็จฮุนเซนครับที่มีการไปแชร์คลิปเสียงสนทนากับนายกของไทยซึ่งมันกลายเป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงครับพลตำรวจเอกเสรีมองว่าคดีนี้ตำรวจไทยเนี่ยหากรวบรวมพยานหลักฐานก็สามารถที่จะออกหมายจับได้ส่วนตัวมองว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหากกระทบก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกระทบแต่ว่าเรื่องของคดีความต้องดำเนินการครับ
ได้ดิครับ มันยากอะไรแล้ว ไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วก็ไปเอาคลิปมาใช่ไหมอย่างคลิปฮุนเซนกับ นายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยนะ ก็มีคนมาแจ้งความดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีไปแล้วไงถูกไหม ผมกำลังหามาอยู่แล้วจะดูข้อความว่าไอ้วัตถุประสงค์คุณยังไงดูก็รู้อยู่แล้วนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวานนี้เพิ่งจะมีข่าวนะที่นายชัยมกราธิบดีกรมเอเชียแปซิฟิกกัมพูชาก็มีการเชิญรักษาราชการแทนเอกอัครราชทูตไทยประจำราชอาณาจักรกัมพูชามาพบเพื่อยื่นหนังสือทางการทูตแสดงการประท้วงอย่างรุนแรงกรณีที่รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองยื่นฟ้องเรื่องที่มีคลิปเสียงหลุดโดยย้ำว่าการบันทึกการสนทนาระหว่างผู้นำรัฐเป็นแนวทางปฏิบัติตามมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติโดยเฉพาะเมื่อบทสนทนาเหล่านั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทางการทูตความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าความสัมพันธวิภาคีการยื่นฟ้องดังกล่าวจึงมองว่าเป็นการกระทำเพราะว่ามีแรงจูงใจทางการเมืองซึ่งอาจสร้างความเข้าใจผิดระหว่างกัมพูชาและไทยมากยิ่งขึ้นเรียกร้องให้ไทยดำเนินการอย่างเหมาะสมเพื่อไม่ให้กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะ
ครับ
นี่เขาก็มีการยื่นเรื่องประท้วงเราอะ
อ่า
เออแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือหลายฝ่ายก็มองว่าเอ๊ะการคุยกันเรื่องส่วนตัวแบบนี้เอามาเปิดเผยมันใช่เหรอ
ครับ
นานาชาติเขาทำกันแบบนี้จริงๆเหรอ
เป็นวิธีการทางทูตที่ไม่ปกติหรือไม่ขณะเดียวกันก็มีความเห็นต่างจากอาจารย์ภัทรพงษ์แสงไกร อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็มองว่าตราบใดที่ไทยเนี่ยไม่ได้ใช้อำนาจบังคับเหนือสมเด็จฮุนเซนก็สามารถดำเนินการไปได้ปกติครับไม่ขัดต่อหลักความคุ้มไม่ขัดต่อหลักความคุ้มกันและความเท่าเทียมทางอธิปไตยเพราะว่ามีคำพิพากษาของศาลโลกเป็นแนวทางอยู่แล้วครับแล้วนอกจากนี้ยังมองว่าการบันทึกเสียงไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็คือการปล่อยคลิปเสียงออกมาแล้วส่งผลกระทบมายังประเทศไทยโดยคาดหมายไว้ว่าจะบั่นทอนเสถียรภาพรัฐบาลและความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับกองทัพครับก็มีการตั้งข้อสังเกตแล้วครับว่าเอ๊ะการปล่อยคลิปเสียงออกมาแบบนี้ต้องการเจตนาอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมจริงๆแล้วเราคนปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราคุยกันถ้าเกิดไม่ขออนุญาต
ครับ อ่า
บันทึกเสียงเนี่ยก็ไม่ควรบันทึกนะ
ใช่ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ